เดินครั้งแรก เด็กมาอยู่กับเราได้2 เดือนกับ1 อาทิตย์ เด็กตัวนี้นะคะ อายุน่าจะได้3 เดือนครึ่งละ3 เดือนกว่าๆตอนเจอเขาก็ประมาณเดือนนิดๆจะรอดไหม เดินครั้งแรกจะรอดไหม จะหลุดบ่วงได้ไหม ดูซุกซนน่าดูเหมือนกันนะ <laughs> ต้องดึงไว้ ชอบเข้าหาขยะนะเรานี่ เดี๋ยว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 โอ๊ย ไปเดินตรงนู้นนะลูกไปเดินไปตรงนู้นดีกว่าไหม ตรงนู้นไปไปไปตรงนู้นไป ไป ฝนตกพรำๆหน่อยหนึ่งฝนตกลินลิน ฝนตกลินลิน ดินดี้ก็ อีกตัวหนึ่งก็ปล่อยออกไปไม่ให้ออกไป2 วันแล้ว เพราะว่าก้นเขาเจ็บ ก้นเขาจะเป็นแดงๆแล้วก็เราก็ทาเบตาดีนให้ล้างก้นให้ เราก็เลยไม่ให้ออกไปข้างนอกกลัวติดเชื้อเนาะกลัวแผลไม่หายเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก กลัวเขาไปโดน แฉะแฉะ ปล่อยออกไปแล้วยังไม่เห็น วี่แววเลย น่าจะอัดอั้นมา2 วันไม่ไปลูกไม่ไปไม่เข้าบ้าน ไปไป อัดอั้นมา2 วันแล้วเขาก็เลย หายเงียบไปเลย ปกติ ออกไปได้10-20 นาทีเขาก็จะแบบได้ยินเสียงเราเปิดประตูเขาก็จะวิ่งมา ตอนนี้หายไปละคิดถึงเพื่อนแล้วมั้ง ไปลูกมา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 นี่มามาเดินทำไมชอบ ขยะจังนี่ ดมไม่เคยออกเลยนะเนี่ยไม่เคยออกมานอกรั้วเลย ลองใส่เสื้อให้ก็จะแขวนไว้ข้างนอกก็จะให้เขาแบบเดินแค่แบบ ข้างนอกข้างนอกอุ้ย อันนี้ถ้ามันไม่รัดมันก็จะขาหลุดออกไปนะเนี่ย ถ้าขาหลุดออกไปได้นี่ก็เรียบร้อยเลย กรูไม่กลับเลย ดมอะไร ไปลูกไป ฝนตกแล้ว แล้วเขาก็จะมีอีกสองตัวนะมาวนกับเราอยู่นี่ ตัวนั้นก็น่าจะเกือบปีแล้วมั้งสองตัวเป็นตัวผู้ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าบ้านชาวบ้านเขา ฝนตกแล้ว อ่ะอุ้มหน่อย อุ้มหน่อยมาอุ้มหน่อยลูกมา งั้นก็อุ้มแล้วกัน อุ้มแล้วกันเนาะ นิ่ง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  อ่ะกลับกล้องดิ กลับกล้องอ้ากลับกล้อง เอาไม่ได้กลับกล้องเอากลับกล้องหน่อยกลับกล้องหน่อยปึ๊บ นี่กลับกล้องแล้ว กลับกล้องแล้วฝนก็ตก สู้ไฟหน่อย สู้ไฟสู้ไฟสู้ไฟ ไปเดินที่แสงไฟหน่อยเนาะ เดินที่แสงไฟหน่อยเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นงานก่อสร้าง สร้างหมู่บ้านนี้สร้างยังไม่เสร็จเลย นี่เขาก็จะ ปิดไว้ล้อมรั้วไว้ ลิลี่ ลิลี่ เรียกหาลิลี่หน่อยสิ ลิลี่ ลิลี่แอบไปอยู่ไหนวะ อุ้มก่อนแล้วกันเนาะไป อุ้มก่อน ลิลี่ บ้านแถวนี้ก็ขายเกือบหมดแล้วนะนี่ ลิลี่ ลิลี่ ปกติลินนี่จะอยู่แถวนี้นะ ลินนี่ไปหาเพื่อนละมั้ง นี่แอบไปหาผู้บ่าวแถวสระว่ายน้ำละมั้ง ปกติลินดี้เขาจะ มีเพื่อนผู้ชายตัวหนึ่ง แต่เพื่อนผู้ชายไม่กล้ามาฝั่งนี้นะ เพราะมีแมวจรผู้ชายสองตัว อยู่ฝั่งนี้เหมือนเขาจะ กัน เหมือนเขาจะเป็นเจ้าถิ่นอยู่อย่างเงี้ย เขาก็เลย กันเอ้ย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 ไม่เอาไม่ไปไม่ไป ไม่ไปลูกไม่ไปไม่ไปไม่ไปไม่กลัวไม่กลัวเออไม่กลัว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 โอเค โอเคโอเคไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัว กระโดดจ่องจ่องเลย ไม่เอาไม่เอาไม่ ไม่กลัวไป กลัวก็อยู่นี่ไง กลัวก็อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ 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 อยู่นี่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 นี่ไม่กลัวไม่กลัว ไปแล้วน่ะ กลัวอะไรเหรอ โอ้ย นี่ ไม่เอาหรือไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ย กลัว กระโดดหนี ดูสิ กวน กวน กวนได้ น่าจะสะเก็ดแล้วพรุ่งนี้ โอเค ส่งเข้าบ้านเรียบร้อย โอ้โห นี่ไง แมวกำลังรบกัน แมวอย่างเงี้ย ถ้าพาออกไปเดินข้างนอกครั้งแรกนะ หรือว่าจะครั้งที่เท่าไหร่ก็เหอะ ถ้าเขาตกใจกลัวเขาวิ่งหนีนี่ก็คือแมวหายได้เลย แมวมันจะเรียกไม่มาเหมือนหมานะ นอกจากที่มันแบบ โดนฝึกมาดี อ๋อ นึกว่าเสียงแมวตีกัน เสียงรับเสียงเด็กเรา โอเค ฝนตกพรำๆ สรุปคือแมวเราไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นแมวเรานะคะ กลับบ้านไหมเถอะวันนี้ มีแมวจรอยู่สองตัวนะ เป็นตัวผู้ เวลาเราเปิดประตูตอนเช้า เขาก็จะมาขอกินข้าวตอนเช้าตอนเย็นดึกๆ เขาจะมากินอ่ะ มันจะเอาอาหารไว้ให้แถวนี้ แล้วเขาก็กำลังติดสัดเนาะ เขาก็ร้อง ร้องแบบง้าวง้าว แล้วคนแถวนี้เขาจะรำคาญเอา ก็หมู่บ้านนี้ก็จะดราม่าเรื่องแมว เรื่องแมวมากๆ แล้วก็จะแบบร้องเรียนเหรอ เขาเรียกร้องเรียนใช่ไหม ร้องเรียนกันน่าดูเลย แมวจรมาเดินมั่งมาขึ้นหลังรถฉันมั่ง อะไรอย่างนี้ ก็จะจับไปทิ้งทีเนี้ย ก็จะดักใส่กรงไปทิ้ง ทิ้งไหนก็ไม่รู้ แล้วแต่ชะตากรรม แต่ไอ้สองตัวนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อยากให้คนแถวนี้รับเลี้ยงนะ แต่ดูแล้วไม่น่าจะมีใครรับเข้าบ้านได้ เพราะทุกบ้านก็มีแมวเกือบทุกบ้านแล้วนะ เพราะบ้านหลังเล็ก บ้านละตัวสองตัวนี่ก็เต็มแล้วนะ มันหลังเล็ก ถ้าบ้านเช่านี่ก็บางบ้านส่วนมากเขาจะไม่ให้เอาเข้าบ้าน บ้านเช่ามันจะเหม็น ใช่ไหม นี่ โอ้โห หนีกระจายเลย หนีกระจุยกระจายเลย <laughs> เฮ้ย เจอยามเขาเจอยามถีบจักรยานมาตรวจ เจออะไรแปลกๆนะคะเจอคนแปลกหน้าเขาจะวิ่งเข้าบ้าน ถ้าเราเอามาปล่อยหน้าบ้านนะตอนเช้าก็จะเอามาแขวนหน้าบ้านไม่ต้องเลย เธอ อ่ะ ไม่ต้องเลยนะเธอ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกให้ นี่ไป มันเหมือนมันจะไร้สาระนะเนี่ย <laughs> ลองไลฟ์ดู ลองไลฟ์ดู ว่าเดินแมวครั้งแรกเป็นยังไง สรุปคือไม่รอดนะคะ เกือบหายนะคะ นางกระโดดแบบหนีสุดฤทธิ์ คือเราอุ้มมาแล้วนางก็ไม่ไว้ใจเรานะ แทนที่อุ้มมาเรียกซบเราก็ไม่ซบนะคะ เขาจะหนี รู้สึกจะมีแผลด้วยเนี่ย โดนข่วน ฮ่าฮ่า โอเคนะคะ ใครอยากได้แมวผู้2ตัว ติดต่อมาเด้อ เดี๋ยวเอาไปให้ ส่งถึงที่เลยนะคะ ถ้าไม่ไกล ขับรถไปเกิน2ชั่วโมงส่งถึงได้เลย สงสาร จะเอาไปทำหมันให้ด้วย เขาจะมาวนอยู่แถวนี้แหละ มาร้องง้าวง้าวอยู่กลางคืนน่ะ แมวตัวผู้ ในเราก็จะมีอาหารไว้ให้เขา ใส่ไอ้นี่ไว้ให้ ใส่กระบอกไว้ให้ แล้วก็ มีแอ่งน้ำตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้เขามองไม่ค่อยเห็นน่ะ ก็จะเป็น แอ่งน้ำน้อยๆ เลี้ยงบัว ไว้ให้เขามากิน เขาจะร้องเรียกบ้านเราไม่เปิด เขาก็จะร้องบ้านอื่น เสียงแบบ เห็นไปอยู่ทั่วไปทั่ว แต่ไม่มีใครรับเข้าบ้านสักคน ของเรารับไม่ได้นะคะ เราก็ฝืนเลี้ยง2ตัว นี่ คือแหกกฎบ้านเช่านะ2ตัว แต่เราก็พยายามดูแลความสะอาด คือเต็มที่ให้มีกลิ่นแบบ แต่ก็โชคดีหน่อยเขาเป็นแมวสะอาดกันทั้ง2ตัว ไม่มีกลิ่น จ๊ะเอ๋เข้าบ้านแล้วนะจ๊ะ เธออย่าหนีออกไปนะ แต่ตอนเปิดนี่ก็ขยันวิ่งสวนออกมาเหลือเกิน แต่พอออกไปจริงๆแล้วกลัว <laughs> เอ้ย สาวน้อยเป็นสาวแล้ว หมอบอกเอาไปทำหมันเดือนหน้านะแม่ เดือนหน้าเขาน่าจะ4เดือนแล้วแม่ว่างั้น
On September 13th, what we done,
นี่ ไหนออกสิ
so it wasn't just me, we come up with
ยังไม่ให้ทำหรอกนะลูก
we brought them all together.
หลบผู้ชายไปก่อนเนาะ ไม่ให้ออกข้างนอกเนาะ ไม่ให้ออกเดียว
Because unfortunately, with the
เอ้ย จื้อออกไม่ได้เลย
we need to make it cool to be British.
มันแกะยากเหลือเกิ
How you make it cool to be British?
น
Young TikTokers,
จะให้
young boxers, young athletes,
อึ๊บนี่ นี่
all of them aligning to the same
Yeah, which is what we had our first one. So our first event
อันนี้ไปซื้อที่โฮมโปร
Remember, I've held
นี่ไปซื้อที่โฮมโปรนะคะ3 เม็ด
16, 17 national demonstrations. I've done them with the English Defence League,
80 กว่าบาทไม่แพงเลย เป็นเชือกจูงแมว
Pegida. I know how the police operate, I know how to work with them, I know the do's, the don'ts, the what ifs, how
ล็อกได้ด้วย เราจะเอา ความ ให้ ยาวเท่าไหร่แล้วก็ล็อกไว้
we stop trouble. So we have a clear policy, no face coverings.
ให้
Because I believe,
เอ้ ย
in fact, if you Google special demonstrations,
แต่ถ้าซื้อที่ร้านแมวทั่วไป
special demonstrations,
อาจจะ5 เม็ด7 เม็ดก็อยู่ที่
these are British
200-300เนาะ แต่นี้ 80
infiltration groups by government whose job it is to infiltrate legitimate protest groups.
80 กว่าบาท ไปเด้อโฮม โปรโปรโมท อุ๊ยอุ๊ยขอโทษ
Not just like ours, like me and animal rights protest.
โดนไหมนี่
They will infiltrate you, get intelligence to break you, to cause violence.
<laughs> โดนไหมนี่
They go in and cause the trouble on the street in order to take away the legitimacy of the message.
เฮ้ย นี่ไปไหนลูกนั่นน่ะปีนปีนปีน ปีน
So they want to portray you as hooligans.
ปีน
How do we stop that? No face coverings.
ปีนปีน ปีนปีน
Which we had a meeting, my first meeting with the police. Remember what happened since October 7th, yeah?
ปีนเอ้ย
With Hamas, right? My first meeting with the police, I know,
เอา
because I was sat in protest wherever you want.
เอามา
Yeah?
รายงานตัว หน่อย
When I went to the first meeting with the police, I said, lads,
หนูชื่อชมกกี้
I'm just going to cut the bullshit, I'm going to speak straight to you.
ใช่ไหม หนูชื่อชมก กี้นะคะ
Because that's the only thing they understand as well.
หนูอายุ ประมาณ
Because they'll just make you jump through hoops and then pull the carpet from underneath you.
3 เดือนกว่าๆใช่ไหม
I've done it too many times.
ลูก
So I said, right, if I want to hold a static protest now,
3 เดือนกว่าๆหนูเป็นแมวดำ
I'm going to hold one
เขาเลยเอาหนู มาทิ้ง
in Tower Hamlets on the same day
ทิ้งไว้กับ หมานั่นเนี่ย
there's a Palestinian.
ทิ้งไว้กับหมาจร
Yeah?
ดิ้งดิ้ง ดิ้งดิ้งดิ้ง
So how's that going to get to police to those five police officers?
ดิ้งดิ้งดิ้ง
I said, just ask him. It's going to be difficult, right? And it's going to cause disruption
นี่ทิ้งหนูไว้
and possibly it's going to lead to violence.
กับร่องหมาจร
But I have a lot of people that are fed up in our country.
หมาจรก็เต็มเลยเขา ไม่กลัวหนูตายนั่นน่ะ
So let's come to agreement, lads.
เขาไม่กลัว
I'm going to work with you on everything.
หมา
We're going to go nowhere near Palestine.
กัดหนูเล ยเขาก็มาทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ
In fact, we've changed the date. We don't want to go to Tower Hamlets. We don't want to go
ใช่ไหมลูกหืม
anywhere near.
หืม
Yeah? But we want to have our day
อ่ะ
and our day to protest.
ไปละ
And we want the same rights as I read through.
นานแล้วเนาะ นานแล้วไปแล้วนะ
Here's all that guy about.
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
Here's what the Palestinians do. Here's what they all do.
บ๊ายบายนะคะ
Here's all their demonstrations that you allow. Yeah?
ขอโทษนะ คะ
So what we want is in Parliament Square,
อาจจะเป็นวิดีโอที่
we want a screen, we want a presentation, we want music, we want a celebration.
ไม่ค่อยจะมี สาระมาก แต่ก็น่า รัก
And we will do everything to maintain order.
เด็กๆน่ารัก น่ารักน่ารัก อุ้ยเอาหลุดแล้ว
Now, the next thing I want to ask, which is going to seem strange,
นี่ 30 บาทนะคะเพิ่งซื้อมา
is we don't want you there.
จากโฮมโปรวันนี้
Yeah? Because what we've noticed at demonstrations is when you turn up with riot shields, it provokes a reaction.
จริง ไม่ใช่โฮมโปรนี่โกลบอลเฮาส์โอ้ พูดผิดขอโทษเด้อ โกลบอลเฮาส์
Now, you don't need to be there. Why are you there? Yeah, that's the simple, why are you there? To prevent disorder against who? The opposition. Okay. So where are the opposition? The opposition. So if we're going to demonstrate here and the opposition are there, we know there's one flashpoint of the road here.
คัด แหล่ง คัดแหล่ง
So as our supporters come past here, we're going to put 100 of our own security.
ปิด ปิด